แก๊กโรนโอ
เกมนี้เราดันบ้าจี้หยิบตัวละครที่แฟนบอกให้เราเล่นมาซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากิตติศัพท์แกร็กที่เราเล่นเป็นแบบไหนแต่ถึงแม้ว่าเราจะเล่นเหี้ยยังไงก็ตามแฟนเราก็ไม่เคยว่าแต่ส่งเสริมให้เราเล่นซะด้วยและถึงแม้ว่า carry มันจะเป็นเอลสูก็เถอะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเกมนี้เรามีคู่ combo อย่างนาตยา combo แกร็กนาตยามันอันตรายขนาดนี้แต่มันก็อาจจะต้องพึ่งพาฝีมือของคนเล่นแกร็กนิดหน่อยจบภารกิจดึง buff ฟ้าเสร็จแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าจบบนจริงๆแล้ว skill 2ไม่จำเป็นต้องดึงโดนก็ได้นะคะพูดไปงั้นแหละเพราะว่าจริงๆดึงไม่โดนอยู่แล้วแม่งก็เหมือนมีไว้แค่ขู่แหละคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะแทงเขายืนบังแบบนี้ก็ต้องทำมันเมินไป skill 2เก็บไว้ใช้กับคนที่ใช่อย่างป่าฝั่งตรงข้ามเสียดายว่ะฝั่งตรงข้ามแม่งก็ยังมี skill 2ไว้กลิ้งออกไม่ได้อะไรเลยก็ไม่เป็นไรเป็นดึงแบบจิตวิทยานะคะเพราะถ้าเมื่อกี้เราดึงโดนเอลสูเราก็อาจจะตุยได้หยอกซึ่งกูก็ดึงไม่โดนจริงๆนั่นแหละเราไม่รู้ว่าทำไมปลาหมึกมันถึงมายืนลึกขนาดนี้คือนี่ดึงไม่โดนไปแล้วแหละในแมตช์แรกจริงๆปลาหมึกกับดิรักนี่มันก็เป็นตัวแก้แกรกชั้นดีเลยนะเพียงแต่ว่าเขาดันพลาด ulti ไปก่อนเท่านั้นเองมันนัวมากคิดอะไรไม่ออกก็เลยกด ulti แล้ว flicker เลยเน้นดูดไปก่อนเดี๋ยว